ทุกๆคนครับวันนี้เราไปดู solar box หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 ที่สามารถใช้เปิดแอร์บ้านได้กันครับ โดย solar box หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 นี้ สามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสวน หรือว่าบ้านแบบน็อกดาวน์ได้ทั้งหลังเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เปิดแอร์บ้านขนาด 9,000 BTU ใช้เปิดทีวี ใช้เปิดตู้เย็น ใช้เปิดพัดลม ใช้หุงข้าว ใช้กับเครื่องซักผ้า ใช้เปิดหลอดไฟ ใช้ชาร์จมือถือหรือว่าชาร์จโน้ตบุ๊กหรือใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ในบ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านสวนที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงได้หมดเลยครับ อีกทั้งนะครับโซล่าบ็อกซ์รุ่นนี้ยังผลิตโดยโรงงานอุตสาหกรรมไทยในโครงการ Smarttech ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตรุ่นใหม่ล่าสุดทำให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากครับ เอาละครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปค แล้วก็ตัวอย่างการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริงของโซล่าบ็อกซ์หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 รุ่นนี้กันครับ หมายเหตุนะครับ ในท้ายคลิปนี้จะมีสรุปรายละเอียดของราคาว่าโซล่าบ็อกซ์หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 รุ่นนี้ มีราคาประมาณเท่าไหร่ครับ รวมทั้งนะครับจะมีในส่วนของตัวคู่มือการติดตั้งแบบง่ายๆด้วยตัวเองให้ด้วยครับ และก็สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ก็สามารถโทรหาทีมงานของพี่หมีได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับ หรือทักไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้ที่ไลน์ ID @AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็อยู่ที่ห้อง R&D ของโรงงานนะครับในโครงการ Smarttech นะครับซึ่งได้สร้างห้องนี้ขึ้นมาเพื่อทำการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริงของ Solar Box หรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 ที่สามารถใช้งานกับแอร์ได้นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย และนี่ก็คือในส่วนของตัว Solar Box หรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 นะครับ แข็งแรงมากนะครับ น่าใช้งานมากจริงๆนะครับเนี่ยครับดูนะฮะแล้วสามารถนะครับเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมีล้อด้วยทุกคนดู นะครับ ในส่วนของตัว Solar Box หรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 มีสเปคเป็นยังไงกันบ้าง มีฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
สเปคของ Solar Box หรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 ที่สามารถใช้งานกับแอร์บ้านได้ มีรายการดังต่อไปนี้ครับ สเปคที่ 1 แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตอายุการใช้งานยาวนานมากครับ ประมาณ 3-5 ปี ขนาดความจุของแบตอยู่ที่ 270 แอมป์ 25.6 โวลต์ครับ สเปคที่ 2 ครับ อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เป็นแบบ pure sine wave ขนาด 3,500 วัตต์ครับ สเปคที่ 3 ครับ Control Charger Control Charger เป็นชนิดแบบ MPPT ขนาด 60 แอมป์ครับ สเปคที่ 4 อุปกรณ์ safety อุปกรณ์ safety จะมีตั้งแต่ surge กันฟ้าผ่า Sino timer ปุ่ม reset BMS แล้วก็สายดินครับ สเปคที่ 5 ครับ แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ใช้ได้ตั้งแต่ 350 วัตต์ถึง 400 วัตต์จำนวน 6 แผง การต่อแผงต่อแบบอนุกรม 2 ขนาน 3 ครับ สเปคที่ 6 ครับ ช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านครับ ช่องเสียบปลั๊กไฟบ้านจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน แบบที่ 1 จะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟบ้าน AC ทั่วๆไป ซึ่งพวกเราสามารถนำไปต่อเข้ากับปลั๊ก3ตา แล้วก็เอาไปต่อเข้ากับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย ช่องเสียบที่ 2 ครับ จะเป็น terminal สำหรับใช้นะครับนำไปต่อเข้ากับตู้ main ไฟบ้านทำให้การใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าสะดวกมากขึ้นครับ และนี่ก็คือสเปคของ Solar Box หรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 ที่สามารถใช้งานกับแอร์ได้ครับ ต่อไปครับเราจะไปดูการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริง ว่า Solar Box รุ่นนี้สามารถเปิดใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปนี้นะครับพี่หมีจะทำการเปิดใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมๆกันเลยเพื่อจะทำการทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานจริงๆนะครับของ Solar Box รุ่นที่ 4 หรือว่าตู้ Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยสามารถใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ 1 ที่เราจะทำการเปิดกันนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์ของ Solar Box รุ่นที่ 4 เลยก็เพราะว่าเป็นรุ่นที่สามารถใช้งานกับแอร์ได้นะครับสิ่งแรกเลยพี่หมีจะเปิดก็คือแอร์ทุกคนดูนะครับตอนนี้เราเปิดเป็นแอร์ 9,000 BTU นะครับแอร์ที่พี่หมีนำมาทดสอบในวันนี้เป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับเพราะว่าประหยัดไฟด้วยนะครับนะครับอันนี้ก็คือแอร์เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังจะสามารถเปิดใช้งานในเรื่องของตัวตู้เย็นอันนี้เปิดได้ตลอดทั้งวันเลยในกรณีของตู้เย็นนะครับทุกคนดูนะครับ โอ้โหตอนนี้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย นะครับนี่ก็คือตู้เย็นนะครับสามารถเปิดใช้งานได้นะครับตู้เย็นที่เหมาะสมกับระบบโซลาร์เซลล์ก็แนะนำให้เป็นตู้เย็นแบบอินเวอร์เตอร์ประมาณสัก 5Q 6Q เนี่ยก็จะกินไฟน้อยนะครับก็จะสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับนี่คือในส่วนของตู้เย็นนะครับหุงข้าวได้ไหมหุงข้าวได้สบายมากครับทุกคนเนี่ยครับตอนนี้พี่หมีได้ทำการหุงข้าวเดี๋ยวเปิดหม้อหุงข้าวให้ดูว่าตอนนี้ข้าวสุกหรือยังนะครับทุกคนดูโอ้โห หอมฉุยเลยนะครับตอนนี้ข้าวสุกแล้วเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จพี่หมีก็จะทานข้าวนะครับที่หุงจากโซล่าบ็อกซ์รุ่นที่ 4 นั่นเองนะครับเนี่ยครับหม้อนี้เลยเดี๋ยวพี่หมีจะกินกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือหุงข้าวได้นะต่อมาครับในส่วนของตัวโทรทัศน์สบายมากนะครับเปิดใช้งานโทรทัศน์ได้สบายมากนะครับตอนนี้เราเปิดพร้อมๆกันนะครับแอร์ไปแล้วเปิดตู้เย็นแล้วเปิดหม้อหุงข้าวแล้วเปิดโทรทัศน์พร้อมๆกันจากนั้นมาพัดลมได้ไหมทุกคนดูพัดลม สบายมากนะครับพัดลมนะครับจะชาร์จมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กก็สบายมีไฟเหลือๆเลยนะครับในส่วนของตัวหลอดไฟทุกคนดูหลอดไฟใช้ได้หลายดวงเลยนะครับใช้ได้หลายดวงเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหลอดไฟใช้ได้หลายดวงเลยนะครับครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับการใช้งานจริงนะครับทีนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปิดพร้อมๆกันทั้งหมดนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละแบบนะครับเปิดใช้งานได้กี่ชั่วโมงต่อวันเดี๋ยวเราไปดูตารางนะครับพี่หมีได้ทำตารางสรุปการใช้งานมาแล้วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่างนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมงต่อวันไปดูตารางกันเลยครับ
เอาละครับเรามาดูตาราง checklist การใช้งานนะครับของเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Solar Box รุ่นที่ 4 กันนะครับว่าสามารถเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้างแล้วเปิดได้นานกี่ชั่วโมงนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่1ครับนั่นก็คือในส่วนของตัวแอร์นะครับแอร์ตัวนี้นะครับที่เราใช้ได้จะเหมาะกับแอร์ขนาด 9,000 BTU นะครับถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ได้ยิ่งดีนะครับเวลาการใช้ไฟของแอร์เนี่ยนะครับช่วงที่คอมเพรสเซอร์ทำงานเนี่ยจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 800 วัตต์นะครับแล้วช่วงที่คอมเพรสเซอร์ไม่ได้ทำงานก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 400 300 200เนี่ยค่อยๆลดหลั่นกันลงมานะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 600 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับซึ่งนะครับจะทำให้เราสามารถเปิดใช้งานได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงต่อวันครับต่อมาครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่2นะครับก็คือในส่วนของตัวตู้เย็นนะครับตู้เย็นเนี่ยถ้าเป็นขนาด 5-6 คิวนะครับจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 70 วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับก็สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยก็คือ 24 ชั่วโมงครับต่อมาครับเป็นพัดลมนะครับพัดลม 1 ตัวเนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 40-50 วัตต์นะครับหรือว่า 45 วัตต์ประมาณนี้แหละนะครับก็เปิดได้ 2 ตัวนะครับใช้เวลาในการเปิดได้นะครับก็ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันครับต่อมาครับเป็นหม้อหุงข้าวนะครับขนาดประมาณสัก 1 ลิตรแล้วกันนะครับจะกินไฟเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 วัตต์นะครับก็สามารถหุงได้วันละ 1-2 หม้อนะครับในตอนกลางวันนะครับย้ำนะครับหม้อหุงข้าวแนะนำให้หุงในตอนกลางวันนะครับต่อมาครับจะดูทีวีได้ไหมทีวีดูได้ครับทีวีประมาณสัก 20 นิ้วถึง 32 นิ้วแบบจอแบนเนี่ยนะครับก็จะดูได้ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันนะครับในส่วนของตัวหลอดไฟครับหลอดไฟนี้สบายมากเลยนะครับก็ทั่วๆไปเราก็ใช้หลอดไฟกันอยู่ที่ประมาณ 7 วัตต์นะครับประมาณสัก 5-6 หลอดนะครับก็เปิดใช้งานได้ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของมือถือหรือว่าโทรศัพท์นะครับอันนี้สามารถชาร์จได้ใช้ได้ตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับเอาละครับและนี่ก็คือนะครับในส่วนของตัว checklist การใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าครับของ Solar Box นะครับหรือว่าชุด Off Grid Solar Cell รุ่นที่ 4 นั่นเองครับ หมายเหตุนะครับ ในกรณีที่ถ้าอยากจะใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น เครื่องซักผ้า ปั๊มน้ำออโต้ขนาดเล็กในบ้าน ก็สามารถใช้งานได้ครับ เพียงแต่ว่าจำนวนชั่วโมงที่เปิดใน checklist รายการนี้ก็จะลดหลั่นลงไปตามปริมาณของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ คำแนะนำนะครับในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะชาร์จแดดในใบเต็มที่ ดังนั้นการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็จะต้องปรับใช้งานลดน้อยลงให้สัมพันธ์กับปริมาณของแสงแดดนั่นเองครับ
ครับในขั้นตอนนะครับวิธีการที่เราจะใช้งาน Solar Box รุ่นที่ 4 กับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ง่ายมากเลยนะครับ มีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน วิธีแรกเลยก็คือง่าย ๆเลยนะก็ที่ตัว Solar Box เนี่ยเขาจะมีปลั๊กมาให้นะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านทุกคนดูนะมี 2 ปลั๊กเห็นปะ นะครับมี 2 ปลั๊กเราสามารถเอาปลั๊กไฟบ้านเนี่ยไปต่อเข้ากับปลั๊ก3ตา แล้วใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ นะครับนี่คือวิธีที่1นะครับอ่ะยกตัวอย่างพี่หมีจะเสียบพัดลมให้พวกเราดู นะครับเนี่ยครับก็เสียบปลั๊กเข้าไปเลย นะครับแล้วก็เปิดพัดลมเดี๋ยวดูพัดลม เห็นไหมครับ ง่ายมาก นะครับอ่ะอันนี้ก็คือวิธีที่1นะครับเป็นวิธีที่1นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่2ง่ายกว่านี้อีกวิธีที่2ง่ายกว่านี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับต่อมาครับเรามาดูวิธีการใช้งานกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแบบที่2ซึ่งสะดวกกว่าแบบแรกด้วยนะครับทุกคนดู นะครับที่ตัว Solar Box รุ่นที่4เนี่ยจะมีตู้ terminal ออกมานะครับมีช่อง terminal ออกมาตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยสายกาว สาย N แล้วก็สาย L นะครับซึ่งเราสามารถเอาสายไฟมาเสียบนะครับแล้วก็เดินสายไฟเนี่ยไปเข้าต่อกับตู้ main ไฟบ้านนี่ครับทุกคนไปต่อเข้ากับตู้ main ไฟบ้าน หรือเรียกกันว่าตู้คอน sumer ก็ได้ตู้ Square D ก็ได้นะครับทุกบ้านนะครับที่เป็นบ้านน็อกดาวน์ก็ดีหรือบ้านสวนเราก็จะมีตู้ไฟเนี่ยครับเอาสายไฟจากโซล่าบ็อกซ์นะครับเดินสายมาแล้วมาต่อเข้ากับตู้ main ไฟบ้านเลย แล้วก็ต่อเข้ากับระบบไฟทั้งบ้านเลย เห็นไหมเราจะใช้เปิดแอร์เราจะใช้เปิดตู้เย็นเราจะใช้เปิดโทรทัศน์เปิดหลอดไฟสบายเลยครับนี่ครับก็คือเอามาต่อเข้าตู้ main ไฟบ้านเลย
ทุกคนครับโซล่าบ็อกซ์ 4 หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 เนี่ยมีจุดเด่นก็คือติดตั้งง่ายมากครับ ทุกคนสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าเวลาติดตั้งเนี่ยก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็พวกเราก็ทำหน้าที่เพียงแค่เอาปลั๊กจากตู้โซลาร์บ็อกซ์เนี่ยไปเสียบกับปลั๊กของแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ที่หน้าตู้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้กับโซลาร์บ็อกซ์แล้วครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งด้วยตัวเองกันตามคู่มือเลยครับ ไปดูกันเลยครับ เอาละครับและนี่ก็คือคู่มือการติดตั้งโซล่าบ็อกซ์ครับในคู่มือนะครับเราจะทำการติดตั้งอยู่ 2 ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่ 1 ก็คือเราจะต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันครับโซล่าบ็อกซ์ 4 ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 6 แผงครับขั้นตอนที่2ครับนำเอาปลั๊กของตู้โซล่าบ็อกซ์ครับไปเสียบเข้ากับปลั๊กของแผงครับแล้วก็ทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนที่2ครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ขั้นตอนที่1ครับการต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าด้วยกันนะครับการต่อแผงโซลาร์เซลล์ของโซล่าบ็อกซ์นี้จะเป็นการต่อแบบอนุกรม2ขนาน3ครับวิธีการต่อก็ง่ายมากครับนำเอาแผงโซลาร์เซลล์แผงที่1ครับเอาปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่1ขึ้นมานะครับไปเสียบเข้ากับปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่2ครับเป็นการต่ออนุกรมแบบ string ที่1นั่นเองครับหลังจากนั้นครับก็นำเอานะครับปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่3ขึ้นมาไปต่อเข้ากับปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่4ครับเป็นการต่ออนุกรมแผง string ที่2ครับหลังจากนั้นครับก็นำเอาปลั๊กขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่5ขึ้นมาไปเสียบเข้ากับปลั๊กขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่6ครับเป็นการต่ออนุกรมแผงแบบ string ที่3ครับจากนั้นก็ง่ายมากครับนำเอาหัวต่อขนานนะครับซึ่งจะมีหัวต่อขนานขั้วบวกแล้วก็หัวต่อขนานขั้วลบครับนำเอาหัวต่อขนานขั้วบวกขึ้นมาครับนำเอาหัวต่อขนานขั้วบวกขึ้นมาแล้วก็ไปเสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวก string ที่1แล้วก็นำเอาหัวต่อขนานขั้วบวกนะครับไปเสียบเข้ากับหัวต่อขนานนะครับในแผงโซลาร์เซลล์ string ที่2แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ string ที่3ครับจากนั้นนะครับไฟทั้งหมดนะครับของทั้ง3 string ขั้วบวกก็จะมาวิ่งเข้านะครับอยู่ที่นะครับหัวต่อขนานนั่นเองครับจากนั้นครับก็ทำแบบเดียวกันครับนำเอาหัวต่อขนานนะครับขั้วลบครับไปเสียบเข้ากับขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์ string ที่1 string ที่2แล้วก็ string ที่3ครับเสร็จแล้วครับแค่เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเท่านั้นเองครับหลังจากนั้นครับก็ไปเข้าสู่ขั้นตอนที่2ครับ ในขั้นตอนที่2ครับง่ายมากครับเราก็ทำหน้าที่นะครับเอาปลั๊กครับ MC4 นะครับขั้วบวกของตู้โซล่าบ็อกซ์ครับไปเสียบเข้ากับนะครับปลั๊ก MC4 ขั้วบวกของนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำการต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นครับก็นำเอาปลั๊ก MC4 ขั้วลบครับของตู้โซล่าบ็อกซ์นะครับไปต่อเข้ากับปลั๊กขั้วลบของนะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำการต่อมาเรียบร้อยแล้วครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ทำการต่อปลั๊กของตู้เข้ากับแผงเสร็จแล้วทีนี้ครับเราก็ไปทำการเปิดนะครับใช้งานที่หน้าตู้กันนะครับไปดูกันเลยครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราทำการเสียบปลั๊กของตู้โซล่าบ็อกซ์เข้ากับแผงโซล่าเซลล์เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเปิดเบรกเกอร์ที่หน้าตู้กันนะครับวิธีการเปิดเบรกเกอร์ที่หน้าตู้ก็ง่ายๆนะครับเริ่มต้นจากนะครับเปิดในส่วนของตัวเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ก่อนนะครับทิ้งไว้ประมาณ 30 วินาทีเราก็ไปเปิดเบรกเกอร์ของแผงโซล่าเซลล์ครับหลังจากนั้นครับก็กดปุ่ม on off ที่หน้าตู้โซล่าบ็อกซ์ได้เลยเพียงแค่นี้นะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมฮะไม่ยากเลยนะครับทุกคนเอาละครับในขั้นตอนต่อไปครับเราจะไปดูกันว่า โซล่าบ็อกซ์ 4 หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์ 4 รุ่นนี้ออกแบบมานะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานกับใครบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ทุกๆคนครับโซล่าบ็อกซ์หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 นี้ ได้รับการออกแบบมาสำหรับใช้แก้ปัญหาให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงครับ ยกตัวอย่างเช่น บ้านน็อกดาวน์บ้านสวน เถียงนา ผู้ที่อาศัยอยู่บนดอยหรือว่าตามเกาะต่างๆ รวมทั้งเหมาะสำหรับการนำไปใช้ในรถบ้าน หรือว่าใช้งานแบบแคมปิ้งด้วยครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันแล้วนะครับโซล่าบ็อกซ์หรือว่าชุดออฟกริดโซล่าเซลล์รุ่นที่ 4 นี้มีราคาเท่าไหร่ครับ ราคาโดยประมาณของโซล่าบ็อกซ์รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 ปลายๆถึง 60,000 ต้นๆครับ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับสเปคของอุปกรณ์ที่ใช้ครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากจะนำเอาโซล่าบ็อกซ์รุ่นนี้ไปใช้งาน ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 หรือทักไลน์มาที่ Line ID @AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์และทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ